ณสนามฟุตบอลโรงเรียนแห่งหนึ่ง วันนี้ผมออกจากที่ทำงานก่อนเวลา เพื่อรีบมาดูลูกชายแข่งฟุตบอล ปกติผมไม่ค่อยมีเวลาหรอก งานก็ยุ่งทั้งวัน หลังเลิกงานก็โดนเพื่อนๆลากไปดื่มสังสรรค์กันอีก จนเมียผมบอกว่าผมเป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องเอาซะเลย แต่ผมก็พยายามอยู่นะ สักวันผมต้องเป็นพ่อที่ดีให้ได้ ฟุตบอลเริ่มแข่งแล้ว ลูกชายของผมเขาอายุ9 ขวบ เขาเป็นผู้รักษาประตูของทีม วันนี้เขาดูตั้งใจมากๆ เซฟได้เยี่ยมเลย เก่งมากลูก ผมตะโกนเชียร์ วันนี้ลูกชายผมเขา top form จริงๆ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ลูกชายผมเสียหลักลื่นล้มหน้าประตู ทำให้รับบอลพลาด และทำให้ทีมของเขาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ หลังจากการแข่งขัน เราเดินกลับบ้านกันอย่างเงียบๆ ไอ้ลูกชายของผมเขาดูผิดหวังสุดๆ ที่ทำให้ทีมแพ้ และนี่น่าจะเป็นโอกาสที่ผมจะได้แสดงความเป็นพ่อที่ดีสักที ลูกพ่อ วันนี้มันไม่ใช่วันที่ดีสำหรับลูกใช่ไหม ลูกชายพยักหน้าน้ำตาคลอเบ้า พ่ออยากเล่าอะไรให้ฟังนะ ลูกเคยได้ยินชื่อสตีเวนเจอร์ราร์ดไหม เขาเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ Liverpool แต่รู้ไหมว่าวันหนึ่งเขาก็เคยลื่นล้มในสนามเหมือนกัน ลูกชายมองหน้าผมด้วยความสงสัย เจอร์ราร์ดลื่นล้มในเกมสำคัญที่สุดของฤดูกาลทำให้ทีมเสียประตูและเสียโอกาสคว้าแชมป์ แต่รู้ไหมว่าทำไมเขายังเป็นฮีโร่ของแฟนบอล Liverpool จนถึงวันนี้ ลูกชายส่ายหัว เพราะเจอร์ราร์ดไม่เคยยอมแพ้ เขายอมรับความผิดพลาดนั้น และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เขาเล่นได้ดียิ่งขึ้น เขารู้ว่าฟุตบอลเป็นเรื่องของทีม ไม่ใช่แค่คนเดียว ความพยายามที่เขาทุ่มเท และการที่เขาลุกขึ้นสู้ต่อ เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่รักของแฟนๆ ผมยิ้มและลูบหัวลูกชายเบาๆ วันนี้ลูกล้ม แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าลูกจะต้องล้มตลอดไป พ่อรู้ว่าลูกพยายามเต็มที่แล้ว และพ่อภูมิใจในตัวลูกมาก สิ่งสำคัญไม่ใช่การที่ลูกล้ม แต่มันคือการที่ลูกจะลุกขึ้นมาและสู้ต่อไปยังไง ลุกขึ้น พ่อเชื่อในตัวลูกนะ ผมแอบยิ้มภูมิใจในตัวเองที่วันนี้ได้ปลอบใจและพูดสอนลูก ผมว่าผมเริ่มจะเป็นพ่อที่ดีแล้วนะ ลูกชายผมใช้มือปาดน้ำตา ก่อนจะยิ้มแบบเซ็งๆ มองหน้าผมและพูดว่า ขอบคุณครับพ่อ แต่พ่อลืมไปหรือเปล่า ว่าผมเชียร์แมนยู และผมชอบโอนาน่า ลูกชายผมพูดต่อในขณะที่ผมยังอึ้งอยู่ ส่วนน้องผมก็เชียร์แมนยูนะ พ่อรู้ยัง น้องชอบทำท่าหมุนหมุน เขาชอบเดอะหมุนแอนโทนี จำไว้ด้วยนะพ่อ พอลูกพูดจบ เราสองคนมองหน้ากัน แล้วหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน อย่างน้อยก็พอทำให้ลูกผมคลายความเศร้าไปได้บ้าง สุดท้ายที่เมียผมบอกว่าผมเป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องเอาซะเลย มันก็จริงของเขา เอาละ ผมคงต้องพยายามต่อไป สักวันผมต้องเป็นพ่อที่ดีให้ได้